อร่อยไหม Try.
Nice.
Nice. You like it? ตอนนี้เราก็จะมาทำช็อกโกแลตบราวนี่ mix จากแป้งสำเร็จรูปนะคะทุกคนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะมาใส่เพิ่มแค่น้ำมัน น้ำเปล่าแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ จะใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปนะคะช็อกโกแลต chunk นะคะช็อกโกแลตชิพแบบนี้นะคะ เราใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ เราไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วก็ใช้แบบนี้ง่ายสะดวกสบายสำหรับแม่บ้าน นี่ค่ะ เราก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะทำไว้รอเด็กๆเลิกเรียนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ เราจะวางข้างล่างนะคะ เพราะว่าเตาของเราค่อนข้างร้อน เป็นเตาพัดลมค่ะ นี่นะคะ อบ 20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะบราวนี่ พักไว้จนอุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาลองตัดดูค่ะ ดูซิจะออกไหม ดูค่ะทุกคน สวยเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาตัดกันนะคะ กะเอาว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดไหน ทำได้ประมาณสี่ชิ้น สี่แถว โอ้ ตรงขอบๆก็จะกรอบนะคะทุกคน ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูสิ อู้หน้าตาน่าทานเลยค่ะทุกคน ข้างในก็จะมีความเยิ้มความนุ่มนะคะ ดูค่ะ นี่เด็กๆต้องดีใจแน่เลยค่ะ กลับบ้านมาได้กินบราวนี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงขอบๆเนี่ยเขาก็จะกรอบนะคะ <laughs> มีความกรอบค่ะ แต่ข้างในอาจจะนุ่มนะคะ เนี่ยจะนิ่มนี่ค่ะ เอาไว้เก็บใส่กล่องไว้ให้เด็กๆหลังเลิกเรียนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิสานะคะ ช่องแม่บ้านอังกฤษ by นิสาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังแต่งหน้ากันนะคะ แต่งหน้าเตรียมตัวที่จะไปงานโรงเรียนลูกชายคนเล็กค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนลูกชายคนเล็กเขามีงานSummer Fair นะคะ Summer Fair เขาจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูร้อนค่ะทุกคน เราก็เลยจะพาลูกชายไปค่ะ ก็เลยมาแต่งหน้านิดหน่อย แต่งหน้านิดหน่อยค่ะ ข้างหน้าอากาศร้อนร้อนนะ เอ้ย ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่ทำช่อง YouTube นี่ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน น้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ <laughs> ทำกับข้าวกินนั่นกินนี่ มันก็แต่งหน้านิดหน่อย ก็อันไหนนะไฮไลท์ของเรา ไฮไลท์อันนี้สีไม่สว่างเลยค่ะ เป็นไฮไลท์แบบ summer สีไม่ออก แต่เอาใหม่ลองดูค่ะ ลูกชายกับสามีอยู่ข้างล่างนะคะ ลูกชายกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ ลูกชายคนเล็ก เสียงโทรศัพท์สามีดังค่ะทุกคน ค่ะ สีเข้มไปไหมคะ เวลาอยู่ในห้องกับอยู่ข้างนอกมันจะต่างกันนะ เวลาอยู่ข้างนอก เวลาอยู่ข้างในสีมันเราคิดว่าเราแต่งอ่อนๆแต่พอเวลาออกไปข้างนอก มันเข้มค่ะทุกคน ความสว่างมันต่างกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว5 โมงเราก็จะไปนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำอาหารเย็นให้ลูกๆกินก่อนที่จะไปนะคะ คิดว่าลูกชายคนโตน่าจะไม่ไปค่ะ น่าจะอยู่บ้าน Yeah. You gonna go now?
I've got to go and do a job, then I'm going to come back.
Okay, what time you come back?
After I've done this job. So that's the plan, honey.
Okay. ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ คิดว่าไม่น่าจะเข้มเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสังเกตไหมคะว่า หลายๆ คลิปของเราที่ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ที่มุมบนด้านขวา จะไม่มีลายน้ำของ KineMaster แล้วนะคะ คือมันหายไปเพราะความแบบว่าอะไรอะอุบัติเหตุอะค่ะ คือในขณะที่เรากำลังตัดต่อคลิป เพื่อที่จะโพสต์ลง YouTube นะคะ ก็ตัดต่อคลิปในแอปของ KineMaster นะคะ เราตัดต่อเสร็จก็กำลังจะเซฟวิดีโอ พอเรากดไปที่เซฟวิดีโอนะคะหน้าจอโทรศัพท์ก็จะขึ้นมาว่าทดลองใช้หรือว่าใช้รายเดือนแบบไม่มีลายน้ำราคา3ปอนด์99 แล้วก็รายปีใช้รายปีแบบไม่มีลายน้ำนะคะ ราคา 35ปอนด์99 ค่ะ และด้านมุมขวาสุดก็จะมีว่าข้าม ปกติเราก็จะกดข้ามไปเลยนะคะ และทีดีพอดีพอดีวันนั้นค่ะ เมื่อ2อาทิตย์ก่อน สามีอยู่บ้าน ก็ชวนคุยนั่นคุยนี่ในขณะที่เรากำลังตัดต่อวิดีโออยู่อะค่ะ แล้วก็หันไปคุยกับสามี แล้วมือก็ดันบังเอิญไปกดโดนปุ่มที่แบบว่าใช้รายปี 35 ปอนด์99 นะคะ แล้วทีนี้เราจะกดออกมันก็ออกไม่ได้ค่ะทุกคนเขาให้ใส่ลายนิ้วมือปริ้นลายนิ้วมือ เราก็คิดว่าถ้าใส่ปริ้นลายนิ้วมือเสร็จแล้ว ถ้าปริ้นลายนิ้วมือเสร็จแล้ว เราก็จะยกเลิกได้ แต่มันไม่ใช่ค่ะ พอเราใส่ลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเราตกลงซื้อไปเลยค่ะ เราตกลงซื้อรายปี ทีนี้ก็โอ้โหโมโหสามีมากๆเลย ยกเลิกก็ไม่ได้ พยายามติดต่อ พยายามติดต่อธนาคาร ก็ติดต่อไม่ได้ค่ะ โทรไปเช้ากลางวันเย็นก็ให้รอรอรอถือสายรอรอแล้วรออีกก็อย่างนั้นนะคะคือแล้วทีนี้ แล้วก็บ่นบ่นบ่นตั้งแต่เช้ายันเที่ยง ทีนี้พอไปที่เทสโก้ไปซื้อกับข้าวนะคะ <laughs> ก็บ่นไม่หยุดสามีก็เลย คืนเงินให้ด้วยการจ่ายค่าช้อปปิ้งพอดีวันนั้นเราซื้อเสื้อผ้าด้วยค่ะ ก็เลยคืนสามีก็เลยจ่ายค่าช้อปปิ้งให้ 35 ปอนด์99แต่ก็ยังเสียดายอยู่ค่ะเราก็พยายามติดต่อธนาคารนะคะ เป็นเวลา 3-4 วันค่ะ พยายามติดต่อธนาคารยังไงก็ติดต่อไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปที่ธนาคารด้วยค่ะ ยกเลิกถ้าจะยกเลิกถ้าจะยกเลิกก็คือต้องโทรติดต่อธนาคารเพื่อทำการยกเลิกนะคะ ต้องให้ธนาคารทำการยกเลิกให้ค่ะ แต่เราก็ต้องมีเหตุผลว่า เพราะอะไรหรือว่าเราได้ทำการซื้อไหมทำไมเขาถึงเอาเงินออกจากบัญชีเราเพราะเหตุผลอะไรนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถติดต่อธนาคารได้ค่ะ คือสายยุ่งตลอดเวลา สายไม่ว่างเลยโทรไปทีไรก็บอกให้เราถือสายรอประมาณครึ่งชั่วโมงบ้าง 20 นาทีบ้าง ทุกครั้งที่เราถือสายรอเราก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปทำนั่นทำนี่ เราก็ไม่สามารถที่จะถือสายรอได้เป็นเวลา 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะเรามีอะไรต้องทำถ้ามัวแต่ถือสายรอเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกครั้งที่โทรไปก็บอกว่าให้ถือสายรอ เพราะว่าทางธนาคารยุ่งมากมีคนโทรไปเยอะมากเลยค่ะ นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมลายน้ำของเราหายไปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราชอบที่มันมีลายน้ำนะคะ ลายน้ำของ KineMaster คือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขา เราคิดว่าเออมันดูดีนะมีลายน้ำแล้วก็ทำให้เราสามารถจำวิดีโอที่เราตัดต่อแล้วได้ อันไหนตัดต่อแล้ว อันไหนยังไม่ได้ตัดต่อนี้นะคะมันก็สามารถทำให้เราจำได้ค่ะ บางทีเรากดลบคลิปวิดีโอออกไป โดยที่เราไม่รู้ว่าเราตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เพราะมันอยู่ในแฟ้มภาพของเราค่ะ ก็คือนั่นก็คือเหตุผลที่มันหายไปนะคะทุกคน เราไม่ได้คิดที่จะซื้อรายเดือนหรือรายปีอะไรเลยค่ะ แต่มันด้วยเหตุจำเป็นค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ แต่คิดว่าถ้าหมด1ปีแล้วคงไม่ซื้ออีกแล้วค่ะ ต้องระวังแล้วต่อไปนี้เวลาตัดต่อคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถยกเลิกหรือแก้ไขอะไรได้แล้วค่ะ เพราะผ่านไปแล้ว1อาทิตย์ค่ะ ยกเลิกไม่ได้แล้วค่ะ เอาเงินคืนไม่ได้แล้ว เพราะว่านั่นมันหมายถึงว่าเราตกลงซื้อแล้วค่ะ ถ้าเราสามารถติดต่อธนาคารได้ 2-3 วันแรก นั่นเขายังสามารถยกเลิกให้เราได้ค่ะ แต่ตอนนี้คือไม่ทันแล้วค่ะ ต้องทำใจค่ะ ใช้ต่อไป ใช้ไปจนกว่าจะหมด1ปีนะคะ ปีหน้านู้นแหละค่ะถึงจะหมด ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้ค่ะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปเตรียมอาหารเย็นให้ลูกๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาลูกๆไปที่งานโรงเรียนค่ะ วันนี้เขาจะเริ่มตอน5โมงนะคะ เลิก1ทุ่มก็ต้องไปเตรียมอาหารเย็นให้ลูกทานก่อนที่จะไปค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหิว ที่นั่นเขาก็มีอาหารขายนะคะ แต่ก็จะเป็นไส้กรอกขนมปัง แล้วก็จะเป็นพวกเค้กค่ะ เค้กส่วนมากก็จะเป็นอาหารของฝรั่งนะคะ ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ของกินไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นการละเล่นเล่นเกมเล่นนู่นนี่นั่นมากกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอามาก ๆ ค่ะ ที่เข้ามากดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณ 91 คนที่เข้ามากดติดตามให้ค่ะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ทุกครั้งที่มีคนติดตามมากดติดตามให้เราหนึ่งคนสองคนนั่นคือแบบดีใจสุด ๆ เลยค่ะ คือจะบอกสามีตลอดเลย เวลามีคนมากดติดตามให้ คือเราลุ้นเราดูทุกวันเราก็คือเราทำคลิปแบบตั้งใจมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งใจทำคลิปมาก ๆ คลิปเราอาจจะยังไม่ perfect ไม่ดูดีเท่าไหร่ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะรับชมให้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ มันไหลลงใช่ไหม
On string.
อืม Sorry. ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะทุกคน School Summer Fair แต่ก็ถ่ายเยอะไม่ค่อยได้นะคะ เด็กๆเยอะค่ะนะเด็กๆเยอะมาก ดูสิลูกชายสนุกใหญ่เลยค่ะ
I want to do that one over there.
Hang on. ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้กลับค่ะไหนโชว์สิ
I got these.
โอ้ย นี่ค่ะ หมุนหมุนหมุนจับฉลากได้ตุ๊กตาค่ะทุกคนดู แดดยังร้อนอยู่เลยค่ะ ตอนนี้จะ1ทุ่มแล้ว ถ่ายรอบๆงานให้ดูไม่ได้นะคะทุกคนเด็กเยอะมากเสียดายจังเลย ชีส
What?
ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ
Yeah.
มานั่งรอรถเมล์นะคะ รถเมล์มาประมาณอีก10 นาทีค่ะ
This is after the school fair,
อืม
which is going to end soon, and some of my friends just got here.
ตอนมาสามีมาส่งแต่ตอนกลับเราต้องนั่งรถเมล์กลับนะคะ เพราะว่าสามียังทำงานอยู่ค่ะ
Da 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 da.
อืม
Can I show you some of my things that I